โอ้ย ฮ้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับอันเนาะ Annie สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะ โอ้ยพี่น้องฮ้อนแฮงเนาะค่ะบ้านเฮาแดดก็แฮงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก่อนอื่นเลยอันก็ต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้อันอ่า นี่ก็ บ่ายๆแล้วเนาะค่ะบ่ายโมงบ่ายสองแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้อันอยู่คอกแพะเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เมียฝรั่งสิพามาทำความสะอาดคอกแพะเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้เนาะค่ะ ตอนนี้แพะเพิ่นกำลังกินผักเกษตรกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันสิให้เบิ่งเนาะ พู้น แพะเพิ่นนั่นน่ะกินผักเกษตรอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นออกไปลงไปเล่นไปเล่นข้างล่างไปหากินอยู่ข้างล่างแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้อันก็อันขึ้นมาในคอกอันสิมาทำความสะอาดคอกแพะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ขี้หลายหลายค่ะอันนี้เฉพาะข้างบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืม เดี๋ยวจักหน่อยเราเฮ็ดข้างบนแล้วเราก็สิลงไปทำความสะอาดข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ไปไปไปทำความสะอาดคอกแพะซอยกันแน่เนาะค่ะเนาะ